กราบสวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยๆพร้อมเสิร์ฟอีกแล้วครับมากกว่า ยี่สิบ รายการเลยทีเดียวครับวันนี้ฮะโปรโมชั่นดีๆครับผมนะจากนายหัวมหาชัยจัดให้ครับวันนี้นะนี่จากหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยกว่าวันนี้ครับผมนะให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับนะในกระถางหกนิ้วความสวยความงามครับไม่เป็นรองกระถางใหญ่เลยทีเดียวครับผมหลายคนบอกนายหัวฉันอยากได้ต้นไม่ใหญ่มากนายหัวเอาไปเลี้ยงเองดูแลเองจัดไปครับผมนะราคานี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วครับผมนะวันนี้ฮะเราเสนอมากกว่ายี่สิบกว่าชนิดทุกอย่างที่สวนเรามีเลยอยากดูแล้วใช่ไหมล่ะอ่ะวันนี้ครับผมนะมาเริ่มต้นแรกก่อนเลยทีเดียวครับต้นนี้สวยไหม ต้นนี้กวักทองคำครับผมนะสีเหลืองอร่ามแบบนี้ นี่เหลืองสวยงามมากครับผมนะกับกวักทองคำฮะต้นนี้ความสวยความงามนี่ดูครับผมนะนี่กระถางเล็กครับจะได้เปรียบเรื่องสีแบบนี้นะทุกอย่างนี่สวยงามมากครับผมดูครับนี่คือกวักทองคำครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบคว้าเอาเลยครับผมนะแต่อย่าลืมนะจดชื่อมาให้นายหัวด้วยเดี๋ยวไม่จดชื่อมานายหัวก็บอกไม่ถูกว่าต้นอะไรนะบอกสีเหลืองๆสีเหลืองเยอะครับนะสีแดงก็เยอะครับส่วนต้นนี้ฮะชมพูพานทิพย์ครับผมนะต้นนี้ชมพูพานทิพย์สวยๆกันเลยทีเดียวฮะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับใบแน่นๆแบบนี้ครับผมนะทรงสวยมากครับกับชมพูพานทิพย์ครับผมนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับผมนะเราเอามาฝากวันนี้นะนะใครที่สนใจไม้สวยๆครับนะมากกว่ายี่สิบชนิดครับผมอย่าลืมจดนะนะนี่เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยครับพ่อแม่บางคนบอกว่าโอ้ยฉันไม่สะดวกไปโอนเอาปลายทางไปเลยครับผมต้นนี้ฮะตัวเงินครับนะไม้สวยต้นนี้ครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงแล้วไม้โตไวด้วยนะฟอร์มสวยนะตัวเงินครับผมนะเป็นไม้สวยอมตะตลอดกาลเลยทีเดียวครับต้นนี้ตัวเงินครับผมนะอ่ะต้นถัดมาครับ ต้นนี้นี่หายากนะตอนนี้นะฟอร์มใหญ่ในหัวมีเพียงต้นเดียวนะแต่เอาฟอร์มเล็กมาให้ครับวันนี้บอสตันครับผมนะสีเหลืองเป็นใบตีสวยงามแบบนี้ครับเรียกว่าบอสตันครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับหายากมากนะตอนนี้นะอย่าไปหาของใครบอสตันนั้นนะแต่นายหัวอยากมานำเสนอให้ครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นกับบอสตันสวยๆแบบนี้ครับนะอ่ะต้นต่อมาครับผม ต้นนี้สีเหลืองใบกลมครับผมนะทองนพคุณครับทองนพคุณสวยๆแบบนี้ครับยิ่งกัดสียิ่งเหลืองนะครับผมนะทองนพคุณแล้วแต่กิ่งสาขาได้ง่ายกันเลยทีเดียวครับนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยกับทองนพคุณครับนะอ่ะเบอร์โทรนายหัวล่ะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมนะ add ไลน์มาก็ได้ครับกับเบอร์นี้ฮะตามด้วยต้นนี้ฮะหยาดมณีครับหยาดมณีสวยๆแบบนี้สูงด้วยนะสำหรับหยาดมณีครับผมนะใครที่สนใจหยาดมณีนะดูครับความสวยแล้วก็สูงแบบนี้ครับเอาไปได้เลยสำหรับหยาดมณีครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ บางกอกฮะนะบางกอกนี่ยิ่งกัดสีนะครับผมนะสียิ่งแดงนะแล้วแดงได้ไวโตได้ไวกับบางกอกสวยๆแบบนี้ครับนะสีแดงสดใสเลยทีเดียวครับบางกอกแดงเร็วมากนะนะนี่น้องพร้อมที่จะขึ้นไปกระถางใหญ่แล้วนะครับเพราะไม้ที่เรา เลี้ยงมานี่ประมาณหกเดือนแล้วครับผมนะขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยครับผมต้นนี้ครับเติมทรัพย์ครับผมเติมทรัพย์เข้าบ้านเข้าเรือนกันเลยครับนี่ไม้สวยๆแบบนี้ครับสีสวยงามมากครับผมนะสำหรับเติมทรัพย์ครับนี่ยอดเดินดีอะไรเดินดีไปเลี้ยงต่อได้ครับผมนะไม่มีปัญหาเวลาเปลี่ยนกระถางนะเหมือนที่นายหัวบอกครับผมนะให้ใส่มะพร้าวสับเยอะๆครับนะกับไม้สวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยฮะนี่สวยกันเลยทีเดียวครับผมอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้นะยิ่งกับสีเป็นสีชมพูฮะเพราะเขาคือชมพูทวีปฮะนะชมพูทวีปครับผมนะสีสวยๆแบบนี้เอาไปเลยฮะใบใหญ่ๆชมพูทวีปครับผมนี่ฮะเป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งครับที่น่าสนใจมากครับตอนนี้นะชมพูทวีปครับ ตามด้วยต้นนี้นะเศรษฐีคลองใหม่เจ้า <laughs> เศรษฐีคลองใหม่ครับผมต้นนี้สีสวยๆแบบนี้นะ งามมากครับเศรษฐีคลองใหม่ใบจะแน่นๆใบจะสวยแบบนี้เอาไปเลยครับใบกลมๆนะสวยงามเลยทีเดียวครับอ่ะมาเรามาดูใบยาวกันบ้างนายหัวนะต้นนี้มณีนพรัตน์ครับผมดูสีสันของมณีนพรัตน์สิครับมาสวยสักขนาดนี้นะใครอยากได้ไหนอย่าลืมจดไว้นะแล้วก็โทรมาที่นายหัวนะเบอร์ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่เบอร์นี้มั่นใจได้ฮะรับสายตลอดเลยครับผมนะมณีนพรัตน์ต้นนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกกระถางเลยทีเดียวของนายหัวจัดโปรทั้งทีเอาให้มันอลังการนะ <laughs> นะเอาตามด้วยต้นนี้ครับผม ต้นนี้ชมพูเพชรชมพูฮะ <laughs> เพชรชมพูครับผมต้นนี้ฮะน่าสวยๆแบบนี้ครับ นี่ฮะเพชรชมพูฮะใบสวยมากนะฟอร์มนั่นนะเพชรชมพูครับยิ่งกัดสียิ่งออกชมพูเลยทีเดียวครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับรวยไม่หยุดครับใครอยากจะรวยมาฟังทางนี้ครับรวยอย่างไรครับอย่าให้หยุดยั้งครับต้องต้นนี้ครับผมนะเพราะเขาคือรวยไม่หยุดครับแล้วแต่กิ่งสาขาได้ไวครับผมนะสำหรับรวยไม่หยุดครับแหมไม้มงคลทั้งนั้นเลยครับผมนะโกศลไม้มงคลต้องนายหัวมหาชัยครับเพราะเราเลือกเกรด double A มาให้ท่านแล้วเหมือนต้นนี้ครับอารีครับมาสูงเลยทีเดียวครับตอนนี้นะอารีกำลังสูงกำลังใหญ่เลยทีเดียวนะใบก็สวยแบบนี้ครับยิ่งกับสีนะยิ่งแดงแดงฮะอารีนี่เขาเป็นแม่ของบางกอกนะแต่พ่อนี่ผมไม่รู้นะ <laughs> เอาเอาไปเลยครับสำหรับอารีต้นนี้ครับผมนะต้นถัดมาครับ มาเล่นโซนสีเหลืองกันบ้างครับผมต้นนี้คงกระพันครับคงคงกระพันนี่สีเหลืองอร่ามแบบนี้ครับแล้วเป็นไม้ที่โตไวนะคงกระพันครับผมต้นนี้นี่สวยๆแบบนี้ออกไปได้เลยสำหรับคงกระพันครับแล้วก็ตามด้วยต้นนี้ครับ สีบุษรินครับแหมอย่าไปสับสนกันเด้อพี่น้องเด้อบุษรินกับสีบุษรินต่างกันอย่างไรนายหัวบุษรินจะเป็นสีแดงครับแต่ถ้าสีบุษรินเนี่ยจะเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้ลักษณะใบนั้นกลมเหมือนกันสวยเหมือนกันเลยทีเดียวเอาไปสองกระถางเลยแต่วันนี้นายหัวไม่มีขึ้นมาให้นะ ถ้าใครอยากได้ก็บอกชื่อมาแล้วกันครับให้ราคาเดียวไปเลยนะฮะส่วนต้นนี้ครับเทพรักษา เป็นไงฮะเทพรักษาครับปกป้องเราปกป้องคนในครอบครัวต้องเทพรักษาครับผมแหมยังกับหนังขายยาเลยนะ <laughs> เอาเทพรักษาครับไม้สวยๆทรงพุ่มด้วยนะครับผมนะต้นนี้สวยงามเลยทีเดียวครับเทพรักษาครับ ตามด้วยนี่ฮะในเมื่อเทพรักษาแล้วครับนะเราต้องมาเจอพันเศรษฐีครับพันเศรษฐีนี่เป็นไม้ดั้งเดิมฮะนะยิ่งกัดสีครับใบเขาจะหลากสีสวยงามเลยทีเดียวครับกับพันเศรษฐีครับผมนะอ่ะมาต้นต่อมาครับต้นนี้ นี่นายหัวชอบมากเลยนะเจริญมงคลครับเจริญมงคลครับสีสันงดงามแบบนี้ไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนรับรองงามงามพี่น้องเอ๋ยดูสีเขานี่ครับสีก็เยอะสีก็หลากหลายฮะ สวยงามมากครับสำหรับเจริญมงคลครับผมนะแล้วนี่ฮะ เพชรอำนาจครับนี่มีเพชรยังไม่พอคนเราต้องมีอำนาจด้วยเป็นไงมีอำนาจอยู่หน้าบ้านหน้าเรือนต้นนี้เรียกว่าเพชรอำนาจครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับนะสำหรับเพชรอำนาจฮะ นะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ นะเติมเงินครับดูฮะนะเติมเงินเข้าบ้านเข้าเรือนครับต้นนี้นะยอดเดินดีอะไรเดินดีครับรับรองฮะเรานั้นเอาสิ่งดีๆมาให้ท่านแน่นอนครับต้นนี้เติมเงินครับผมนะ แล้วต้นนี้ครับร่มเกล้านะร่มเกล้านี่จะเป็นไม้โตไวนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะแล้วก็จะเป็นพวงพุ่มให้ท่านสวยๆเลยทีเดียวครับนี่ร่มเกล้านะฮะนะ เอากันไปได้เลยกับความสวยความงามแบบนี้ครับแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ ท่าช้างครับผมท่าช้างครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงยิ่ง มันเข้มแล้วไปมันจะยาวครับผมแต่ตอนนี้เราให้ฟอร์มเล็กไปนะฮะนะเพื่อท่านนั้นจะได้ไม้สวยไม้ในราคาถูกครับเพียงสองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมนะเหมือนที่บอกครับอ่ะแถมอีกสักต้นนะต้นนี้ สวยไหม สวยไหมต้นนี้ นะเทพารักษ์ครับสำหรับใครที่ชอบสีหวานหวานสีสวยสวยฮะต้นนี้มีสามช่อสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ครับนะ ให้ไปในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทครับนะค่าขนส่งนะสี่สิบบาทให้ในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับต้นนี้ เทพารักษ์ครับผม นะสวยงามแบบนี้ครับใครที่สนใจต้นไหนนะครับกิ้งกันโทรหานายหัวได้ตลอดเลยนะครับผมนะแล้วอย่าลืมที่สำคัญครับต้องจดชื่อมาให้ด้วยนะไม่จดชื่อมานะลูกหลานคนนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรพี่น้องเอ๋ยนะบอกชื่อมาด้วยขอบพระคุณมากครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและการเงินนะที่สำคัญการเงินพี่น้องเอ๋ยนะร่างกายนี่สำคัญยิ่งกว่าอ้าววันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ